สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็มาพบกับผมพี่จ่าเช่นเคยนะครับผม นะครับ ก็เราก็ออกไปบัติภารกิจกันเหมือนเดิมนะครับ ทีแรกกะว่าจะจัดเลี้ยงวันเกิดสักหน่อยด้านในนะครับ ก็ให้งบประมาณไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ให้น้องๆ ไปซื้อกับข้าวซื้ออาหารทะเลมากินกันนะครับผม ก็นานๆ ที นานๆ ครั้งนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ผมนี่ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ ไม่ได้อยู่ด้วย ไม่ได้อยู่เลี้ยงด้วย เพราะว่าติดภารกิจเร่งด่วนอีกแล้วนะครับผม ก็ต้องออกไปบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ เปิดแผนในการไปบัตินะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ชป. ที่จะออกไปบัตินะครับ ก็เป็น ชป. ของผมเองนะครับผม ทีนี้ก็มันคาบลูกคาบดอกอยู่นะครับ ผมก็กะว่าจะอยู่ด้านในแล้วก็เลี้ยงวันเกิดให้น้องๆ ได้กินกันก่อน เสร็จแล้วทีนี้ไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันแล้ว ภารกิจเร่งด่วนมันเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นภารกิจต้องมาก่อนนะครับผม เราก็ต้องออกไปบัติภารกิจกันก่อน เดี๋ยวด้านหลังเรื่องกับข้าวอะไรต่างๆ เดี๋ยวค่อยให้เขาไปส่งนะครับผม ให้น้องๆ ทำกันเสร็จนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ให้เขาไปส่ง ให้เขาไปส่ง ก็ใน ชป. ที่ว่าออกมากับผมก็ได้กินกันด้วยนะครับผม ก็ด้านในก็ได้กินด้วย กะว่าจะอยู่รวมกันหลายๆ คนทีเดียวเลยในหน่วยในกองร้อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันมีภารกิจเร่งด่วนที่จะออกไปบัติหน้าที่นะครับ ผมตั้งใจว่าจะเลี้ยงกินกันด้านในก่อน เสร็จแล้วค่อยออกไปบัติหน้าที่ตามปกติเหมือนเดิม เสร็จแล้วทีนี้ผิดแผนนะครับ <laughs> ผิดแผน มีภารกิจเร่งด่วนมา มีภารกิจเร่งด่วนนะครับ ที่ว่าต้องปฏิบัตินะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ผมก็ต้องออกไปปฏิบัตินะครับ เราก็ไม่ได้อยู่รวมกันกินรวมกันด้านในนะครับ แต่โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปบัติภารกิจเสร็จ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะเข้ามานะครับผม หาจังหวะเข้ามาถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันสักหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้นี่คือผมต้องขออนุญาตออกไปปฏิบัติภารกิจก่อนนะครับผม ก็พร้อมกันมาแล้วนะครับผม ก็ลูกชุดออกกันมาแล้ว ขึ้นยากนะ มันลื่นด้วยฝนตก โอ้ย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  โอ้ยลื่น ขึ้นได้ไหม จานเหนื่อยไหมจาน ฮะ
เหนื่อยครับ สู้
ไอ้ยา โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ๋ย หายใจไม่ทัน เดินขึ้นเขาอีกแล้วนะครับวันนี้โอ้วันเกิดนะครับ ภารกิจเร่งด่วนพี่น้อง เป็นภารกิจเร่งด่วนอันนี้นะครับก็เหมือนที่ผมเคยพูดนะครับก็ภารกิจเหนือสิ่งอื่นใดนะครับแม้ชีวิตนะครับผมเพราะว่าพวกเราเป็นนักรบพวกเราเป็นทหารนะครับ ต้องยึดหลักภารกิจมาที่หนึ่งนะครับผมเป็นทหารตายเสียดีกว่าที่จะละทิ้งหน้าที่นะครับ นี่คือคำกล่าวของทหารนะครับที่บรรพบุรุษเขากล่าวไว้ต่อรุ่นต่อกันมานะครับผม ตายเสียดีกว่าที่จะละทิ้งหน้าที่นะครับภารกิจเหนือสิ่งอื่นใดแม้ชีวิตนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือ เราเป็นทหารนะครับ ไม่มีเทศกาลไม่มีวัน สำคัญใดๆทั้งสิ้น ในระหว่างที่เราไปบัตรหน้าที่นะครับก็ไม่มีวันสำคัญใดๆทั้งสิ้น นอกเหนือไปจากภารกิจที่เราจะปฏิบัตินะครับ ภารกิจของเราหัวใจหลักของเราก็คือ ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับก็ต้องทนนะครับก็ต้องยอมนะครับผม เพื่อประเทศชาติเพื่อพี่น้องประชาชนของเรานะครับและก็เพื่อคนที่อยู่ข้างหลังนะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ได้กล่าวตั้งไว้กลางต้น มาเยอะแล้วนะครับแนวความคิด ของทหารนะครับในการไปบัตรนะครับร่วมกับอุดมการณ์นะครับผม ถ้าเราไม่มีแผ่นดินนี้นะครับถ้าเราไม่มีแผ่นดินนี้ที่จะอยู่นะครับต่อไปลูกหลานเราก็จะลำบากนะครับผม เพราะว่า ประเทศไทยของเรานะครับ ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือ เราจะไม่ยอมให้ใครมากดขี่ข่มเหง คนไทยของเราเด็ดขาดนะครับผม เราไม่เคยตกไปเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดทั้งสิ้นนะครับ เรามีเอกราชเป็นของตัวเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือการจัดการบริหารบ้านเมืองของเรา การดูแลแผ่นดินดูแลประเทศนะครับ เราก็ต้องจัดการบริหารเองนะครับ เมื่อเกิดความไม่สงบนะครับ เราต้องเข้ามาป้องปรามปราบปรามเองนะครับผม จะเหนื่อยยากลำบากสักแค่ไหนนะครับ ก็ต้องยอมต้องทนนะครับผม แต่ก็เหนื่อยพอสมควร <laughs> นะครับ โอ้ เหนื่อยสุดยอดเลย เดินขึ้นเขา ทางขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ก็เดินขึ้นมาท่อนหนึ่งแล้วนะครับผม ผมว่าจะหยุดพักกันก่อนนะครับ เดินไม่ไหวนะ ก็ อายุก็เริ่มเยอะแล้ว <laughs> อายุก็เริ่มเยอะแล้ว ไม่เหมือนกับตอนอายุ 20 21 22 ถึง 25 นะครับ ตอนนั้นนี่วัยกำลังแบบว่าแรงกำลังเต็มนะครับผม โอ้ ตอนนี้นี่เริ่มจะล้าแล้ว <laughs> ก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกกับพี่น้องนะครับ ผมมาอยู่นี่เป็นเวลา 15-16 ปีแล้วนะครับผม ในการ ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผม ผมก็มาอยู่ อุทิศชีวิตให้กับ พี่น้องประชาชน ในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นเวลา 15 ปีแล้วนะครับผม ที่ผมใส่เครื่องแบบใส่คอมแบทนะครับ ใส่เสื้อเกราะมาเดินลาดตระเวนขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ ก็ต่อสู้กับผู้ก่อความไม่สงบ ต่อสู้กับผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับผม และก็ ผู้ที่มีความคิดต่างนะครับ ก็ตามนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผม ต้องขออนุญาต ถอดเสื้อเกราะก่อนนะครับ ตอนนี้นี่อบอ้าวมากเลย ฝนก็ทำท่าจะมานะครับพี่น้อง ฝนก็ทำท่าจะตก ทากก็เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตถอดเสื้อเกราะ ระบายความร้อนหน่อยนะครับ นะครับพี่น้อง เราก็ มากางผ้ายางกันนะครับ ก็ ภาคใต้นี้เชื่อไม่ได้นะครับ เห็นแดดออกๆ อยู่แบบนี้ นะครับผม อยู่ๆ ฝนตกลงมา นี่เชื่อไม่ได้เลยนะครับผม เราก็ ช่วงที่เราหยุดพักเราก็มากางผ้ายางกันนะครับผม ไม่งั้นนี่ถ้าเราไม่กางผ้ายางนี่ เปียกหมดนะครับ พี่น้องเห็นแดดออกไหม เมื่อกี้ตกมารอบนึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็ ไม่ถึงชั่วโมง ไม่ถึงชั่วโมง 2 ชั่วโมง เดี๋ยวก็ตกลงมาอีกนะครับผม ก็เชื่อไม่ได้เลย ภาคใต้นี้ไม่เหมือนกับภาคอื่นนะครับผม นี่ เห็นไหม อันนั้นของ Next Laker นี่มองไกลๆนี่มองยากกันนะครับผม มองไกลๆนี่มองไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับ เพราะว่ามันเข้ากับไอ้ภูมิประเทศนะครับผม นี่ มองยากตรวจการยากตรวจการไกลๆนี่ ตรวจหาเรานี่ยากนะครับผมก็สถานที่ผมมาอยู่นะครับ ก็ ผมก็ไม่เปิดเผยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นที่ได้เปรียบอยู่นะครับผม ที่ได้เปรียบอยู่ถ้าเกิดว่าเขา เข้ามาโจมตีนี่คือ เรามีที่กำบังมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับ นะครับพี่น้องก็ ทากก็เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้นี่คืออยู่บนพื้นที่ลาดชันนะครับพื้นที่ลาดชันไม่ได้เป็นพื้นที่ราบเหมือนกับที่ ครั้งก่อนๆนะครับ รู้สึกว่าเหมือนทากขึ้นคอเลยพี่น้อง โอ้ผมนี่ระแวงมากเลยครับ ระแวงทาก ขึ้นผมนี่ 3-4 ตัวแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ ขึ้นมากัดที่ข้อมือบ้างกัด ที่แขนบ้างกัดที่ข้างคอบ้างนะครับก็ 3-4 ตัวแล้วขึ้น ก็ช่วงนี้ มัน ยังติดหน้าฝนนะครับหรือว่ายังติดช่วงมรสุมอยู่นะครับผมก็ ไอพื้นที่นะครับพื้นที่ที่เรามาอยู่ดินอะไรต่างๆมันชื้นนะครับเสร็จแล้วพอนี้พอมีความชื้นปุ๊บนี่ทากมันก็เยอะนะครับผมเพราะว่าสัตว์จำพวกนี้นี่คือมันชอบความชื้นนะครับ แบบว่ามาเยี่ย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 มาเลยนะครับผม เมื่อ น่าเห็นไหมพี่น้องพูดยังไม่ทันขาดคำเห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ขึ้นมาแล้ว นี่แหละ อุปสรรคเลยนะครับ นี่ลงไป แต่ทากนี่คือไม่ถึงกับว่า กลัวเท่าไหร่นะครับส่วนมากนี่ <laughs> ก็อยากขยงได้มากกว่านะครับผมไม่ถึงกับกลัวเหมือนปลิงนะครับเหมือนปลิงนี่ผมกลัวมากเลยนะครับ เหมือนปลิงนี่กลัวมากเลยเห็นมาแบบว่าน้ำกระเพื่อมมานี่ผมกระโดดขึ้นเลยนะครับ ไม่อยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าทากนี่คือไอตอนแรกๆก็ขยักขยงเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอมาหลังๆนี่ โดนบ่อยโดนทุกวันจนแบบว่าเกิดความเคยชินแล้วนะครับ ระแวงมากเลย นะครับก็เหมือนที่ผมพูดนะครับก็โดนทุกวันจนเกิดความเคยชินแล้วนะครับสำหรับไอ้ทากดูดเลือดนะครับก็อุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับจำพวกในป่านี่ จำพวกยุงตัวยุงตัวลิ้นตัวไม่ใช่ตัวนิ่มนะครับ ตัวลิ้นตัวลิ้นนี่คือมันจะเล็กกว่ายุงนะครับตัวเล็กนิดเดียว แต่กัด โคตรแสบเลยนะครับ กัดเจ็บกว่ายุงอีกนะครับผมก็ตัวยุงตัวลิ้นตัวทาก ไอสัตว์มีพิษนะครับผมจำพวกสัตว์เงี้ยวเขี้ยวขอ ตะขาบแมลงป่องไอทัวเยมัน จำพวกนี้เยอะนะครับในป่านี่แล้วก็ บนใบไม้ใบหญ้าบนพื้นดินนี่ก็ บวกกับไอ้จำพวกงูจำพวกงูตะปะ จำพวกงูตะปะงูไอ้ จำพวกสามเหลี่ยมงูไอ้จำพวกเนี้ยนะครับผม สัญญาณแจ้งเตือนแล้ว โอ้ ตกใจหมดเลย นึกว่ามีใครมาไอ้สะดุดนั้นนะครับ ปกตินี่ผมจะตั้งตอนเวลากลางคืนนะครับ สงสัยน่าจะโดนฝนบ้างโดนอะไรบ้างมันช็อต <laughs> ก็เลยดังได้ก่อนนะครับ เป็นสัญญาณแจ้งเตือนตกใจหมดนะครับผมก็ เมื่อเราได้ยินสัญญาณนี้ในตอนเวลากลางคืนนะครับ เราก็ ทำการเข้าแนวกันนะครับผมเข้าแนวเราก็เข้าแนวยิงนะครับ คือไม่ใช่เข้าแนวอะไรเข้าแนวยิงหาเข้าหาที่กำบังพลิกตัวลงจากเปลนะครับ ถึงแม้ว่าหลับจะงัวเงียไม่ได้นะครับ เรานอนหลับนี่คือเรานอนอยู่ในเปลนี่ได้ยินเสียงนี้นี่คือจะลุกขึ้นงัวเงียงัวเงียไม่ได้เลยนะครับผมคือได้ยินเสียงปุ๊บนี่คือพลิกตัวลงจากเปลเลยนะครับ ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดนะครับ พลิกตัวลงจากเปลจับปืนนะครับ เสื้อเกราะซองกระสุนเข้าหาที่กำบัง นะครับ ก็เข้าหาที่กำบังนะครับ เมื่อเข้าหาที่กำบังปุ๊บนี่เราก็ตรวจการหาเป้าหมายนะครับผม เมื่อเจอเป้าหมายเราก็ทำการเล็งแล้วก็เหนี่ยวไกลั่นไกนะครับ ก็ จะได้เกิดการปะทะกันนะครับผมถ้าเข้ามานี่คือเราเป็นทหารไทยนะครับ เราไม่กลัวอะไรอยู่แล้วนะครับผมแต่คือ สิ่งกีดขวางสัญญาณแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับ เราก็ต้องมีนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือเพื่อเป็นการไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าในตอนกลางคืนนี่คือ <coughs> ลำพังเท่าแต่เวรยามนี่ครับก็ เราตรวจการประมาณ4เมตร5เมตรก็มองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับผมแค่4เมตร5เมตร แต่ถ้าเรามีสัญญาณแจ้งเตือนตั้งไว้ประมาณสัก20เมตรอะไรเงี้ย20-30เมตรนี่คือใครจะเข้ามาที่เปลเราที่เต็นท์เราที่ฐานเราที่เราตั้งฐานนี่คือมันจะเข้ามาไม่ได้พอเข้ามาสะดุดสัญญาณเตือนภัยนี่คือเรารู้ตัวซะก่อนนะครับ เราสามารถพลิกตัวลงจากเปลแล้วก็ทำการตอบโต้ได้เลยนะครับผมนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม อย่าให้ผมบอกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นการเปิดเผยข้อมูลนะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตกางผ้ายางก่อนนะครับผม นี่ก็กางได้ท่อนหนึ่งยังไม่เสร็จเลยนะครับผม เพราะว่า <laughs> มันต้องรีบกางนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่คือฝนมันลงมาบ่อยมากเลย เห็นแดดออกๆ แบบนี้พี่น้อง อยู่ๆ นี่ฝนลงมาแบบเนี้ย ในทำนองนี้เลย เห็นในกรมอุตุวิทยานะครับ เขาก็ประกาศมายันถึงวันที่ 11 12 นู่น ไอ้มรสุมภาคใต้ระวังฝนระวังลมแรงต่างนะครับ เราก็ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยนะครับ ก็เชื่อได้ กรมอุตุก็เชื่อได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือเราเตรียมการตั้งไว้ดีกว่านะครับ ดีกว่าเปียกนะครับผม พอเปียกหมดนี่คือมันจะเกิดอุปสรรคในการปฏิบัติงานอีกนะครับผม เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยอีก ตอนนี้นี่คือลูกชุดของผม จ่าอ้วนใจแอนนะครับ จ่าอ้วนโดเรมอนนี่คือป่วยแล้วนะครับ ป่วยใช่แล้วนะครับผม ก็ผมก็เลยให้พักอยู่ที่หน่วย พักอยู่ที่กองร้อยนะครับ ไม่ต้องออกมานะ ก็สงสารกัน แกจะออกมา แต่ว่าผมไม่ออก ว่าให้พักผ่อน แกลุกขึ้นไม่ค่อยรอด เมื่อยตัวนะครับผม ก็เป็นไข้นะ ก็เมื่อวานก็ไปหายงหายาอะไรมากินนะครับ วันนี้ก็ผมก็ให้พักผ่อนนะครับ ผมก็ออกมา แกจะออกมาด้วยแหละ แต่ว่าผมว่าไม่เป็นไร พักผ่อนเลย พักผ่อนเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฝั่งนี้ผมจัดการเองนะครับ ก็เราก็ยามเจ็บป่วยนะครับ เราก็ดูแลกันไปนะครับ เราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆ ก็ต้องดูแลนะครับ ถึงยามลำบากอะไรต่างๆ นะครับ นี่เขาเรียกว่าเพื่อนตายนะครับ เพื่อนตายในสนามรบนะครับผม อยู่ด้วยกันกินด้วยกัน ยามเจ็บยามป่วยอะไรก็ต้องดูแลกันนะครับ ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตทำภารกิจส่วนตัวก่อนดีกว่านะครับ ก็แวะมาคุยมาพบปะกับพี่น้องทุกวันนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมวันที่ 10 มกรานะครับ ก็ผมครบรอบ 36 ปีนะครับผม ก็ผมก็ได้จัดเลี้ยงนะครับ ได้จัดเลี้ยงให้พ่อครัวไปนะครับ พ่อครัวไปซื้อตลาดวันนี้นะครับผม ไปจ่ายตลาด ผมก็เลยควักเงินไปให้จำนวนหนึ่งนะครับ ก็เอามาซื้ออาหารทะเลมาเลี้ยงน้องๆ นะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็เงินจำนวนนั้นก็ถือว่าโอเค เลี้ยงกองร้อยหนึ่งพอแน่นอนนะครับผม ก็ซื้ออาหารทะเลมากินมาอะไรกันนะครับ กะว่าผมจะเลี้ยงน้องๆ ให้เสร็จก่อนด้านในนะครับ แล้วค่อยออกมาทำงานพรุ่งนี้ เสร็จแล้วทีนี้มันมีภารกิจเร่งด่วนนะครับ ผมก็เลยต้องรีบออกมาก่อนนะครับผม ก็เหมือนที่ผมพูดไว้ข้างต้นแล้วนะครับ ว่าภารกิจเหนือสิ่งอื่นใดแม้ชีวิตนะครับผม ตายจะดีกว่าที่จะละทิ้งหน้าที่นี่คือวิถีชีวิตทหารนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเราอย่าไปยึดติดกับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันเกิดวันอะไรสำคัญของตัวเองก็แล้วแต่นะครับผม ก็ ต่างครอบครัวอะไรต่างก็ต้องเข้าใจนะครับเมื่อมาอยู่มาผูกชีวิตติดกับ ชีวิตทหารแล้วนะครับก็ต้องเข้าใจในชีวิตทหารในการทำงานในการปฏิบัติหน้าที่นะครับผม ไอ ครอบครัวทหารนะครับก็ คนที่ว่าอยากจะมาเป็นแม่บ้านทหารคนที่ว่าอยากจะมาอยู่เคียงข้างกับทหารต่างๆนะครับก็ ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจ <coughs> ในภารกิจในหน้าที่นะครับเข้าใจในความรับผิดชอบ ของชีวิตทหารนะครับว่าเราเป็นทหารนี่คือไม่ได้อยู่ด้วยกันกับครอบครัวทุกวันนะครับผมไม่ได้เหมือนกับสังคมอื่นที่ว่าอยู่ด้วยกันกับครอบครัวทุกวันเห็นหน้าลูกหน้าเมียทุกวันไม่ใช่นะครับผมชีวิตทหารอยู่แต่พื้นที่ชายแดนนะครับเสี่ยง <coughs> อยู่แต่กับลูกปืนลูกกระสุนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ ปลิดไม่รู้ว่าจะปลิดชีพกันวันไหนนะครับผม นั่นแหละไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะไปกันทีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออย่าไปตั้งเป้าหมายอะไรตั้งไว้มากมายนะครับคนที่ว่า เป็นเมียทหารแรงต่างก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับว่า วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเรานะครับว่าเราอยู่กันยังไง นะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวส่วนมากนี่อุทิศชีวิตให้กับ ประเทศชาติให้กับแผ่นดินจะมากกว่านะครับผม กับครอบครัวนี่คือ เดือนกว่า2 เดือนได้กลับไปอยู่กับครอบครัวครั้งหนึ่งนะครับแค่ไม่กี่วันเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเกิดมาเป็นนักรบแล้วนะครับเราเลือกเส้นทางนี้แล้วนะครับผมก็บางคนว่าโอ้ยอย่าไปบ่นเลยเพราะว่าเราเลือกมาเองใช่ถูกต้องครับผมเราเลือกมาเองเราอุทิศชีวิตมาเองนะครับเพื่อส่วนรวมเพื่อประโยชน์ สูงสุดของประเทศชาตินะครับผมถ้าเราไม่มาทำตรงนี้แล้วใครจะมาทำนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือ ผมคิดว่า ผม แบบยังไงอ่ะ คือ <coughs> ผมคิดว่าผมเป็นเกียรติสูงสุดแล้วนะครับที่ ได้มาดูแลประเทศชาติได้มาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ว่าพี่น้องประชาชน ให้การยอมรับ ให้ความยอมรับให้ความนับถืออะไรต่างๆนะครับ ให้เรามาจับปืนให้เรามาดูแลปกป้องประเทศชาติปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะทำหน้าที่นะครับจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะครับผมพี่น้องทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดถึงแม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิตก็ตามนะครับผม ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้อยู่กับครอบครัว ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้อยู่กับลูกเมียอะไรต่างๆนะครับ แต่ผมนี่ผมเลือกเส้นทางนี้แล้วนะครับ ผมก็ต้องยอมรับกับมันให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเหนื่อยจะยากจะลำบากสักแค่ไหนนะครับ เราเกิดเป็นชีวิต เราเกิดเป็นทหาร เราเป็นชีวิตนักรบนะครับ เราเกิดเป็นนักรบ เราก็ต้องรับสภาพตรงนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ ผมก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทำภารกิจส่วนตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆ เดี๋ยวผมก็จะมาแวะคุยกับพี่น้องใหม่นะครับ ผมก็ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเลยนะครับ ผมที่ว่าเป็นกำลังใจให้ผมเข้ามานะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านเลย FC ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจกันเรื่อยมานะครับ ตั้งแต่ผมเปิดช่องมานะครับ ผมเป็นเวลา 3 เดือน 4 เดือนมาแล้วนะครับ ก็มี FC มีพี่น้องประชาชนเป็นกำลังใจคอยให้กำลังใจผมกันมาตลอดเลยนะครับ ผมก็มีแรงบันดาลใจนะครับ ในการต่อสู้ ผมก็ยังรู้สึกว่ายังมีคนเป็นห่วงผมอยู่เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะแนวหลังพี่น้องทั่วประเทศเลยนะครับ รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง แต่คือเราเป็นทหารคือพี่น้องประชาชนทุกคนเป็นห่วงนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ ผมก็ขอบคุณในความเป็นห่วงของพวกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมที่เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับ ผมอยู่ทางนี้ผมก็จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมก็ขออนุญาตก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวมีโอกาสดีๆ มีคลิปอะไรดีๆ ผมก็จะมาเล่ามาคุยมาโม้กับพี่น้องใหม่นะครับ ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทำภารกิจส่วนตัวก่อนนะครับ ไว้ว่างๆ ผมก็จะมาถ่ายคลิปพูดคุยให้พี่น้องได้ดูได้ฟังกันต่อนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ